ด้านศิลปะและ
รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีให้เกียรติเป็นประธานในงานเชิดชูเกียรติผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องพิมานทิพย์ชั้น เจ็ด ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมได้ดำเนินการสรรหาและคัดเลือกบุคคลผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนศิลปินและบุคคลผู้สร้างสรรค์ผลงานทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมให้มีขวัญกำลังใจในการสร้างสรรค์และธำรงรักษาไว้ซึ่งศิลปะและวัฒนธรรมสืบไปสำหรับรางวัลที่มอบในครั้งนี้ประกอบด้วยรางวัลเพชรราชธานีกิติมศักดิ์รองศาสตราจารย์นพดลจันเพ็ญรางวัลเพชรราชธานีจำนวนเก้าสาขาประกอบด้วยสาขาทัศนศิลป์นายเด่นชัยไตรยถาสาขาดุริยางคศิลป์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจริญชัยชนไพโรจน์สาขาศิลปะการแสดงดรสุรัตน์จงดาสาขาวรรณศิลป์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวการประทุมสูตรสาขาศิลปหัตถกรรมนายสมพลล่าสกุลสาขาข้ากรรมศิลป์นางคณิษฐาวงปัสสาสาขาศาสนาและขนบธรรมเนียมประเพณีนายสนั่นธรรมทิสาขาการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนายประวิทย์ศิลธรรมพาณิชย์สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุปิยาทาบทานอกจากนี้สำนักศิลปะและวัฒนธรรมยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของนักศึกษาที่เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมให้แก่มหาวิทยาลัยจึงได้มอบรางวัลนักศึกษาผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่นักศึกษาจำนวนสามสาขาประกอบด้วยสาขาศิลปะการแสดงสาขาวรรณศิลป์สาขาส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและยังได้มอบรางวัลให้แก่นักศึกษาที่ส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านศิลปะวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยจำนวนเจ็ดคนรวมถึงรางวัลบุคคลที่ส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองดีเด่นจำนวนสิบสามคนและรางวัลหน่วยงานที่ส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองดีเด่นจำนวนสี่หน่วยงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้กล่าวแสดงความยินดีแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมทุกท่านที่ได้รับเชิดชูเกียรติให้เป็นบุคคลผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลเพชรราชธานีทั้งสิบท่านและยินดีกับนักศึกษาผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านศิลปวัฒนธรรมต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีรวมถึงบุคคลหน่วยงานที่ส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองดีเด่นและขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มีส่วนจรรโลงรักษาศิลปะและวัฒนธรรมของชาติให้ดำรงอยู่และพัฒนาสืบทอดสมบัติอันล้ำค่านี้ให้ลูกหลานต่อไปในอนาคต
และสาขาส่งเสริมศิ
สองสีอุบลรา